ก็หวังว่าเดี๋ยวเรื่องมันคงดีขึ้นอะไรเงี้ย
เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เขาบ้างไง
ผมมีรู้ข่าวบ้างนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่ได้รู้ลึกอะไรเงี้ยครับผมก็มีให้กำลังใจอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่ารายละเอียดทั้งหมดมันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของเขาสองคนแต่ว่า ถ้าถามผมเองเนี่ย จากที่ผมรู้จักฌอห์ณอะไรเงี้ยมันก็ เขาก็ปกตินะเขาก็น่ารักดีเขาทำงานกับใครก็ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆที่ผ่านมาเขาเครียดไหม
เครียดไหมอะครับ อันนี้ผมไม่รู้เลยก็เพราะว่าที่ผมไม่รู้เนี่ยเพราะว่าเรานัดกินข้าวกันอะไรนัดเจอกันอะไรเงี้ยเหมือนน้องทำงานเยอะเอ้ยไม่ใช่น้องสิ ไอฌอห์ณเนี่ยทำงานเยอะพอมันทำงานเยอะปุ๊บ เหมือนแบบ cancel เราอะไรเงี้ยใช่ก็เราก็จะเรียกมันว่าสายเท
อ๋อ
หมายถึงว่าเทเรานะ
อ่า
เออ อย่าไปโยงขอ <laughs> ครับผมก็คือไม่ได้มีอะไรแต่ว่าวันนี้ก็มีนัดเจอกันหลังจากงานนี้นะครับผม
แต่คือไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
แต่ดูจากไอจีพี่ฌอห์ณค่อนข้างจะดราม่าค่อนข้างจะแบบว่า คิดเยอะ
เป็นข้อคิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ก็ทำให้พี่คิดได้ว่าพี่ฌอห์ณดราม่า
<laughs> ก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจฌอห์ณแล้วกันครับผมแล้วก็ ขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่า ก็อาจจะอย่างที่ฌอห์ณบอกกันเนอะความจริงยังไงเดี๋ยวมันก็ออกโผล่ออกมาเองอะไรเงี้ยนอกนั้นผมก็ไม่รู้แล้วแหละเพราะว่า
แปลว่าคือ
ตัวผมเองก็เคยทำงานกับน้องเอสเธอร์ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็
ท่านรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้มันคนตั้งทีมขึ้นมาแล้วทีมฌอห์ณกับทีมเอสเธอร์ เราต้องเลือกทีมไหมครับหรือว่า
เพราะเราก็รู้จักทั้งคู่
จริงๆก็อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกเลยเนอะทำงานอยู่บนเขาเรียกว่า ทำงานอยู่วงการเดียวกันอะไรเงี้ยครับผมก็อาจ จะมีการเข้าใจผิดกันบ้างเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า ใครที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะเข้าไปยุ่ง
อ่า
เราคิดเท่านั้นอะไรเงี้ยครับผมก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาสองคนดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
แล้วอยากคุยกันล่าสุดเนี่ยเขาเครียดไหมครับหรือว่าเขาแสดงความวิตกกังวล
ที่ปรึกษา
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมอาจจะบอกพี่ได้ว่าเขาเครียดหรือไม่เครียด
เจอกันวันนี้
อ่า
ใช่เพราะเดี๋ยวเจอกันวันนี้อะไรเงี้ยครับผมก็ ไม่แน่เจอกันคราวหน้าอาจจะมีรายละเอียดแบบอันไหนที่สามารถบอกได้อะไรเงี้ยพวกพี่จะได้หายห่วงนะว่าแบบพี่ฌอห์ณเขาแบบเศร้าหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเครียดงานไหมอะไรเงี้ยแต่ผมว่า ด้วยความเป็นฌอห์ณ จินดาโชติแล้วเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าฌอห์ณเขาเป็นคนแบบเวลาเขาทำอะไรเขามีสมาธิเขามีสติที่ค่อนข้างสูงในการที่เขาจะทำตัดสินใจกระทำอะไรแต่ละอย่างอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าในสิ่งที่เขาทำแล้วเขาพูดมันน่าจะเชื่อถือได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
แต่ว่าเขาไม่ได้มีมาปรึกษาเราว่าแบบเฮ้ยเขาเจอเรื่องเราอะไรแบบนี้เท่าที่คุยกันไม่มี
ตอนนี้ยังนะคือเพราะว่าผมเองเนี่ยก็อยู่กันแบบเพื่อนค่อนข้างแมนเราก็จะไม่ถามว่า
อ่า
จะไม่ไปถาม detail เล็กน้อยว่าเออเนี่ยแบบโกรธเขาไหมอะไรยังไงคือไม่ถาม เอาแค่ว่าถ้าเกิดฌอห์ณอยากจะปรึกษาอยากจะเล่าก็ให้เขาเล่า
อ่า
แต่ถ้าเกิดเขาไม่เล่าแค่ไปอยู่ด้วยแล้วก็แบบเหมือนโอเค เราไม่ถามให้ฌอห์ณสบายใจแค่นี้เราโอเคแล้ว ครับผม อะไร
หัวใจจะเป็นไงบ้าง
เห็น
โอเคครับโอเคหมายถึงว่าผมก็ปกติดีอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไร
น้อง
ยังมีแซดมีอะไรอยู่ไหมคะ
น้องเขาให้
ก็ตัวผมเองก็ส่วนใหญ่ก็ทำงานครับเน้นเรื่องของการทำงานแล้วก็ จะมี ถ้าตรงๆเลยพูดคุยกับน้องไอซ์ไหมอะไรเงี้ยก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไร
อย่างคำสัมภาษณ์น้องล่าสุดได้เห็นการสัมภาษณ์ของน้องแล้วหรือยัง
ผมไม่ได้เข้าไปดูครับว่าน้องแบบให้สัมภาษณ์ว่าอะไรแต่ว่ารู้ว่า มีเพื่อนๆมาถามว่าแบบ เห็นน้องบอกว่าเราจะยินดีใช่ไหมถ้าเกิดว่าน้องมีผู้ชายคนใหม่หมายถึงว่าน้องมีแฟนใหม่หรือมีอะไรใหม่อะไรเงี้ยคือจริงๆผมห้ามไม่ได้หรอกครับแต่ว่าผมก็แค่โอเคถ้าเกิดเขามีความสุขเราก็โอเคอะไรเงี้ยครับกับสิ่งที่เขาทำก็ขอให้เขาแบบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองแล้วก็เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
ยังเป็นห่วงเขาไหมอ่ะ
ก็เป็นห่วงนะทุกวันนี้ผมก็ยอมรับว่ามีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆว่า แบบ น้องเหนื่อยไหมอะไรแบบเนี้ยน้องมีแบบงานมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะปรึกษาอะไรเงี้ยครับผมก็จะบอกว่าลองแบบนี้ดู ลองทำแบบนั้นดูลองแบบนี้ดูอะไรเงี้ยครับผม
มันจะมีโอกาสกลับมาไหมคะ
อันนี้ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าเรื่องของอนาคตก็คงตอบยากอะไรเงี้ยอาจจะมันอาจจะแบบ มันเอางี้ดีกว่ามันก็มีหลายๆคู่นะที่เขาแบบคบกันแยกกันไปนานๆแล้วกลับมาเจอกันอีกอะไรเงี้ยครับผมมันก็อาจจะเป็น เรื่องของพรหมลิขิตหรืออะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้ผมก็คงใช้ชีวิต แบบเนี้ยอยู่กับปัจจุบันดูแลครอบครัวไปก่อนเลย